กรภัทรค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ สวัสดีแฟนรายการด้วยครับ
ค่ะค่ะอ่าก็วอลุ่มหายไปหมดเลยต้นต้นสัปดาห์ท้ายเดือนกุมภานะ
<laughs>
หยุดรออะไรกันหรือเปล่านะตลาดหุ้นไทยหรือขายหมดไปละไม่มีอะไรจะขายละ
ครับ ก็ สี่หมื่นสี่ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะค่ะใช่ใช่
ก็วอลุ่มก็ค่อนข้างบางนะครับ ค่อนข้างบาง แล้วก็
อืม
ตลาดเองก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีปัจจัยหนุนอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ยังเป็นช่วงโค้งซ้ายตัวประกอบการ เอ่อ บริษัทจดทะเบียนเราอยู่เนาะ เมื่อกี้ผมดูคร่าวๆนะ ตัวเลข
อื
earning
ม
นะครับ จนถึงตอนนี้รายงานงบมาไตรมาสสี่ประมาณสักแสนสามนะครับ
อืม
เออ นะครับ แสนสาม แล้วถ้าไปดู ตัวเลขนะครับ เอ่อ เก้าเดือนนะ เก้าเดือนก็ ทำได้ที่ แปดแสนสอง นิดๆนะครับ รวมแล้วก็ตอนนี้มัน เก้าแสนห้า กำไรตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสาม กับปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง <laughs> อยู่ที่ประมาณสัก เก้าแสนห้า แต่ยังรายงานก็ไม่หมดนะครับ เหลืออีกเป็นร้อยอ่ะนะครับ เกือบ สองร้อย บริษัท จะออกมาเย็นนี้ พรุ่งนี้ แล้วก็เช้าวันที่หนึ่งนะครับ โดยภาพรวมก็ ต้องบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวพ้นงบอ่ะ ผมคิดว่าพ้นงบไปตลาดเองน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า earning ไตรมาสสี่เนี่ยมันเป็น earning ที่แย่เกินจริงนะครับ แย่เกินจริง หลายบริษัทที่ผลประกอบการดีมาสามไตรมาสก็เหมือนมาเคลียร์นะครับ อะไรบางอย่าง นะครับ เป็นการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้านะครับ
อืม
ในช่วงไตรมาสสี่ซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็พออาจจะลุ้นๆได้นะครับ ว่าถ้าเศรษฐกิจมันกระเตื้องขึ้นแข็งแรงขึ้นเนี่ยนะครับ พวกการตั้งสำรองกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ ที่กดดันมาก็อาจจะน้อยลงหรือเปล่านะครับ สินเชื่อที่เติบโตขึ้นนะครับ หรือว่าความสามารถในการจ่ายหนี้ที่น่าจะดีขึ้นตามภาคการบริโภคภาคการท่องเที่ยวเองเนี่ยนะครับ ที่มันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เราพอคาดหวังได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าด้วยบรรยากาศของตลาดที่ยังไม่เป็นไม่เป็นบวกนะครับ เพราะว่าภาพของตัวสินทรัพย์เสี่ยงเองเนี่ยยังคงถูกกดดันนะครับ
ค่ะ
จากยิวที่สูง ดอลลาร์ที่แข็งนะครับ ล่าสุดเอง อย่างที่เราเห็นกันว่า เอ่อตัว หยวนดอลลาร์เองเนี่ยเขาก็ ขยับขึ้นนะกรอบในการที่จะเคลื่อนไหวนะครับ ให้อ่อนค่าขึ้นก็สะท้อน ภาพของตัวแรงกดดันนะครับ ของดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐนั่นแหละนะครับ ก็ทำให้ตัวค่าเงินเอเชียโดยรวมก็มีแนวโน้มการอ่อนค่านะครับ ตามขึ้นมานะครับ ในในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เอ่อเป็นจุดที่ค่าเงินเองก็กำลัง reflect นะครับ กับทิศทางของตัว เอ่อ dollar index ที่ หนึ่งร้อยห้า กว่าๆนะครับ ตอนนี้ไทยบาทก็ สามสิบห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว เอ่อเงินหยวนก็แถวๆ หกจุดเก้าหก นะครับ
ค่ะ
เอ่อ หลายคนอาจจะเห็นภาพหนึ่งว่าตอนนี้พวกหุ้นโรงไฟฟ้า เอ้ยมันลงมาเยอะใช่ไหมพี่ม่อน
อืมค่ะค่ะ
หลักๆก็เกิดจากตัว เอฟ เอ็กซ์ นี่แหละครับ พอ เอฟ เอ็กซ์ มันกลับมา อ่อนคนก็กลัวนะครับ กลัวว่า มันจะมี เอฟ เอ็กซ์ loss ในไตรมาสหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ผมต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆอ่ะ แอบให้ลุ้นนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อ เอฟ เอ็กซ์ เฉลี่ยในเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยอยู่แถวสามสิบห้านะครับก็เลเวลเดียวกันกับตรงนี้นะ อืมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ pressure มันคงไม่ได้เยอะมากเหมือนช่วง ไตรมาสก่อนๆแน่ๆในช่วง คิวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าตัวค่าเงินบาทเอง ถ้าไปไกลกว่านี้มากก็เป็น overshoot ปั๊บๆอ่ะน่าดูน่าจะกลับมาแข็งอ่ากลับมาแข็งค่านะนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ใกล้ๆแล้วใกล้ๆโซนที่เริ่ม attractive ในแง่ตัว upside นะนะครับก็ต้องดูตัวหลักก่อนนะเวลาที่เขาจะดึงกลับก็จับตา
ค่ะ
Gulf Energy ก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยตัว จี พี เอสซี
อืม
ก่อนนะครับแล้วก็จะตามที่ตัว
ค่ะ
B-Grim นะครับเนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะ
ต้องดูเป็นตัวหลักๆก่อนเพราะว่ามันลงมาใกล้ๆโซนที่จะเป็น support นะใครมอง จี พี เอส ซี นะครับตอนนี้อาจจะดู กราฟห้อยๆนะครับหวาดเสียวนะครับก็ต้องบอกว่าแถวๆใกล้ๆหกสิบหกถึงหกสิบห้าเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเริ่ม เอาอยู่นะครับส่วนตัว Gulf เองเนี่ยผมคิดว่าผ่านเข้าแถวๆ
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า น่าจะเป็น support นะครับ ก็พยายามที่ใกล้ๆโซนนั้นก็พยายามมองเป็นซื้อแล้วกัน B-Grim
อืม
B-Grim ก็แถวๆ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับอืม
ค่ะ
คือไม่ได้บอกว่าบอกเป็นจุดไปมันต้องเด้งตรงนั้นตรงนี้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปให้พยายามมองว่าโซนนี้เป็นโซนที่เริ่ม ดึง position กลับได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกับตัวเซตเองนี่ผมเรียนไปว่ากรอบสักหนึ่งหกสี่ศูนย์จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดเนี่ยเป็นโซนที่ ควรจะมองโอกาสในการซื้อหุ้นนะครับมากกว่าที่จะมองว่าเป็นเป็นโซนขายหุ้นนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะก็
ก็ยังมองภาพเดิมอยู่ครับผม
ยังมองภาพเดิมจังหวะนี้ก็อ่านักลงทุนก็สามารถที่จะเลือกซื้อหุ้นหุ้นโรงไฟฟ้านี้
ครับ
เอ่อเมื่อสักครู่ทั้งกราฟบีกริม จี พี เอส ซี ใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับผมครับ
อืมก็ได้ทั้งสามตัวเลยใช่ไหมคะ
จริงๆหลักๆเราชอบ Gulf กับ จี เอส ซี นะครับแต่เวลามันมามันก็จะสามตัวนี้ก็จะมาพร้อมๆกันนะครับผม
อ๋อค่ะ อืม
ส่วน
สามตัวเลยนะ
ใช่ส่วนตัว Series H นะครับ Series H
ค่ะค่ะ
นะครับผมเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปชน เก้าเจ็ดสาม <laughs> ติด
<laughs> เกือบผ่าน
ติดปั้งเลยนะครับโอ้โหมันก็สะท้อนว่าแรง
ก็สองเจ็ดสี่
short เนี่ยยัง ค่อนข้างจะ
อืม
มีอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่าผมมองไว้ เก้าหกห้า เก้าหกศูนย์ แถวๆนี้นะครับมันน่าจะเริ่มประคองอยู่นะครับก็ต้องลุ้นให้ผ่านเก้าเจ็ดสามผ่านเก้าเจ็ดสามก็
อืม
ภาพระยะสั้นเองก็ดูมีลุ้นนะครับการฟื้นตัวได้มากขึ้นนะครับแต่กรอบด้านบนก็ยังที่เดิมครับเก้าเจ็ดแปดนะครับแล้วก็
อืม
เรน เก้าแปดเจ็ดตรงนั้นนะครับผม
ค่ะอ่ะก็ลองดูนะฮะ
ครับ
ในเรื่องราวของภาพตลาดอืมเออใช่ทองคำลืม <laughs> ค่ะ
ส่วนทองคำ ครับทองคำก็ที่เดิมพี่ม่อน หนึ่งแปดสามศูนย์หนึ่งแปดห้าศูนย์เป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ
support ก็ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผม
กรอบเดิมของคุณเอสเนาะ
ครับพี่
แล้วถ้าทะลุทางด้านไหนก็ด้านหนึ่งหรือเปล่าสำหรับทองคำทะลุพันแปดสามศูนย์กับพันแปดห้าศูนย์
ทองคำจริงๆแอบลุ้นๆว่ามันน่าจะมีจังหวะใกล้ๆ rebound บ้างอะนะครับแต่ว่า
อืม
ยังไม่ไป bet ก่อนแล้วกันรอดู pattern นิดนึงนะครับรอดู pattern นิดนึงตรงนี้มันก็
อื ม
ใกล้ๆ support นะครับแถวๆหนึ่งพันแปดร้อยบวกลบเนี่ยนะครับเดี๋ยวลุ้น ขอดูทรงดู pattern ก่อนนะครับ
ค่ะ ทรงทองคำนะฮะ เอ๊ะเมื่อสักครู่ที่คุณเอสพูดถึงหุ้นโรงไฟฟ้านี้ มัน จะเป็นกลุ่มฐานล่างอะจากข้างล่างหรือเปล่า ที่แนะนำหรือว่าว่ายังไงฮะตอนนี้
เออจริงๆถ้าดูถ้าดู
หุ้นโรงไฟฟ้า
wave ของตัวโรงไฟฟ้าเองก็ต้องบอกว่า
อืม
เออเขาฟอร์มตัวนะครับทำ bottom เนี่ยช่วงประมาณสัก เอ่อตุลาคมใช่ไหมตุลาคมใช่ไหม
อ๋อ
เออตุลาคมแล้วก็ดีดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า
ค่ะ
เออแต่การดีดแล้ว
เราย่อ
เจอกดแท่งเนี่ยเออหลายคนก็จะเห็นว่าเออเฮ้ย
อืม
มันดู ลงได้ลึกนะจริงๆถ้าดูดูตาม pattern นี่มันยังลงได้ได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าพอเราผสมกับ outlook ด้วยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วโรงไฟฟ้าปีสองพันยี่สิบสามเนี่ย
อืม
earning เขาจะดีขึ้นนะนะครับ จะดีขึ้น
สองพันยี่สิบสามดีขึ้น
อืม earning จะดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่ผมเลยคิดว่าเออมันจะมีพวกโรงไฟฟ้าโปรเจกต์ ซี วี ดี ใหม่ๆเข้ามาอยู่เยอะ ผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วมันต้องดูว่าตอนนี้มันโดน
อืม
take โดนลดน้ำหนักมาเพราะอะไรเพราะว่าค่าเงินกลับข้าง
อืม
จากที่เล่นเป็นแข็งค่ามาเล่นเป็นอ่อนค่านะครับ
ที่อ่อนค่าอย่าง
เอ่อเพียงก็ต้องดูว่าตัวค่าเงินเนี่ยมันใกล้ๆจุดที่ เอ่อจะอ่อนค่าเต็มที่หรือยังนะครับก็ต้องว่ามัน price in เรื่องตัว yield ไปเยอะแล้วเหมือนกันงั้นโซนเนี้ยเริ่มเริ่มมองละนะครับเริ่มมองครับผม
อ่ะหุ้นโรงไฟฟ้าที่คุณเอสเริ่มมองนะฮะสำหรับนักลงทุนคุณกรภัทรคะปีกริมต้องรอประกาศงบก่อนไหมคะอ่ะฝากถาม
ครับ บิ๊กกิม earning ยังไม่ออกใช่ไหม เออเพราะตัวอื่นออกมาแล้วผมไม่แน่ใจเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งนะครับบีกริม
อ่า ค่ะ
บีกริม บีกริม paper ล่าสุด
อืม
อ๋องบยังไม่ออกนะครับอืมเดี๋ยวรองบก่อนก็ได้ครับผมอืม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวงบน่าจะออกเนี่ยวันสองวันนี้นะครับอืมงบยังไม่ออกครับผม
อืม
ขอบคุณมากนะครับอืมครับผม
โอเค <laughs> รองบก่อนนะคะคุณพัชรี
ครับแต่ตัวอื่นออกมาแล้วนะครับผมครับ
ขอหุ้นโรงไฟฟ้า จี พี เอส ซี กราฟนะฮะ
ครับครับ
ก็น่าจะได้
จี พี ซีออกมาแล้วครับผม
ค่ะค่ะ มีคำถามคุณกรภัทรอีกไหมฮะนักลงทุน
ครับพี่
สำหรับแล้วแล้วตัว ซี พี อาร์ ล่ะฮะคุณเอ็ดค่ะ
<laughs> ซี พี โอ
ร้านโปร ซี พี อาร์
ซี พี โอ เนี่ยอืมต้องบอกว่า จริงๆนะครับจริงๆ ซี พีโอ
อืม
เอ่อมันควรจะดีนะครับบอกภาพระยะกลางระยะยาวควรจะดีกับภาพของเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวขึ้นมาแต่ว่าภาพ
ค่ะ
same store sales ที่ดีขึ้นมาเนี่ยมันโดนบดบังด้วย รายการที่เอ่อนักวิเคราะห์เองก็ไม่แน่ใจแหละนะครับว่าเอ้ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมากดให้
ค่ะค่ะ
earning มันต่ำคาดไปเยอะเลยนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้หุ้นเองเนี่ยค่อนข้างจะ เอ่อออกมาในเชิงผิดหวังนะครับ แล้วก็ลงมานะครับเอ่อคือถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วก็ชอบหุ้น blue chip นะครับ blue chip นะครับระยะกลางระยะยาวก็
ดูชิ
หกสิบถึงหกสิบสอง เป็นโซนที่คุณสามารถซื้อลงทุนได้นะครับโซนซื้อลงทุนได้
ค่ะ
แต่จะบอกว่ามันเป็น bottom หรือเปล่าเนี่ย เอ
อืม่
อต้องดู pattern อีกสักนิดนึงก่อนนะครับอย่างวันแรกเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้นำให้เข้าไปซื้อ เพราะว่าแรงขายมันยังออกมาอยู่นะครับ แต่บริเวณ หกสิบสองถึงหกสิบ เนี่ยอาจจะเป็นโซนที่เริ่มมองนะครับ เป็นไม้แรกๆได้นะครับ เหมือนว่าเราสนใจหุ้นตัวนี้นะครับ ไม้แรกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ
อ๋อโอเค
ความต้องการที่จะซื้อเนี่ยเริ่มเริ่มแหย่เข้าไป เริ่มซื้อเข้าไปสะสมเข้าไปก่อนได้ครับผมครับ
อ่ะไม้แรกนะคะนักลงทุนค่ะ
ครับผม
ก็แบ่งเป็นไม้ๆนะคะเพราะว่า เอ่อที่พี่คุยกับคุณกรภัทรตั้งแต่เช้าเลยว่าในส่วนของตลาดเป็นแดงแต่ว่าในส่วนของตัวฟิวเจอร์เป็นเขียว หมายความว่าตัวใหญ่ๆก็มีการแอบสะสมหรือเปล่าใช่ไหมฮะมันเลยทำให้ตัวเซ็ตห้าสิบเอง
ครับ ครับ อืม
ไม่อ่อนลงอ่ะก็ฝากข้อมูลกันไว้ขอบคุณมากค่ะคุณเอสขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับพี่สวัสดีครับ
หุ้นโรงไฟฟ้าที่คุณเอสพูดถึงนะคะนักลงทุนก็หลายๆท่านที่ตามกันก็ติดตามกันไปในเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนในตอนนี้นะคะอ่ะโรงไฟฟ้าที่คุณเอสชอบก็คือ จี พี เอส ซี นั่นเองส่วนวิกฤมนะหลายๆท่านบอกว่ารองงบก่อนว่าจะ bottom กันหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันไปนะคะสำหรับ